สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามาทำ นกฮูกนะคะนกฮูกจากกระดาษ A4 หรือว่ากระดาษแข็งเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ มาทำเป็นนกฮูกเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนี่คือแม่เหล็ก นี่คือหน้าตาของนกฮูกที่เราจะทำกัน ทีนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างเราไปดูนะคะ อุปกรณ์ก็มีหนึ่งลืมไม่ได้เลยก็คือกาวลาเท็กซ์เอายี่ห้อนี้ดีที่สุดมันจะได้เหนียวทน แล้วสองก็มีไม้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ผ่ามันเป็นง่ามแบบนี้ เนาะ แล้วก็ ทำให้มันหา มีไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะก็ทำประมาณเดียวกันนี้ แล้วก็ไอเนี้ย มันจะมีสังเกตมันจะมีรูนะคะมี วัดขนาด นะคะ แล้วก็ กรรไกรค่ะ มีกรรไกร ไว้ตัดกระดาษ กรรไกรแล้วก็ที่สำคัญก็คือปืนกาวค่ะปืนกาวที่เราที่จะ ติดแม่เหล็กนะคะติดแม่เหล็กนี่คือตัวสำคัญด้วย เราจะทำยังไงนั้นเราไปดูเลยค่ะ อันนี้น่าจะหมดแล้วเนาะ ไปดูเลยว่าเราจะทำยังไง ขั้นแรกเราก็เอา กาวทา อย่าง แล้วก็ติด ว่ากระดาษมันไม่ได้ยาวเรา เอามาต่อกันเอา ส่วนกระดาษนั้นเราซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ ตามร้านขายหนังสือทั่วไปค่ะ แล้วก็ พอเราติดได้ติดกันได้ยาวตามใจ ที่เราได้ไซส์ที่ เราต้องการแล้วเราก็เอา มาทำเลยค่ะ ทำเลยนะคะ นี่ก็คือเอามือบีบมันไว้ด้วยเราจะได้ พยุงมันไว้อะ เพื่อไม่ให้มันหลุด ไม่ให้มัน ให้มันเท่าๆกันนะคะ เนาะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆทำให้มันแน่นๆด้วยนะคะ เนี่ย ทำให้มันแน่นๆหมุนจนสุดที่กระดาษนั่นแหละที่เราต่อ ทีนี้ก็ตอนนี้ก็ทำขายให้ชาวต่างชาติอยู่ตัวละ80 บาทนะคะ คือมันทำ แปลมาเป็นเงินได้ สร้างความ บางคนก็พัฒนาฝีมือ ให้มันสวยขึ้นดีขึ้นเราทำเราก็สามารถที่ไปขายให้ เพื่อนหรือขายให้ ตามถนนคนเดินหรือตามตลาดทั่วๆไปเนาะมันเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น มันเป็นงาน handmade เนาะมันเป็นงาน handmade จากกระดาษเนาะ ถามว่า ตอนนี้ขายที่80ถามว่าแพงไหม มันก็ไม่แพงมันก็ไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ มันไม่ใช่งานมาจากโรงงานเนาะมันเป็นงานฝีมือที่เราทำ มันจะทำยากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเราทำขายตามบ้านเรา ก็ไม่ถึง80ก็ได้มันอาจจะแพงไปสำหรับคนบ้านเราเนาะ นี่ พอได้ไซส์เท่าๆกันแล้วเนาะ แล้วก็ติดกาวเนาะ ติดกาวแล้วก็ เอาออก ติดเพิบ แล้วก็ออกมา เนี่ย ได้แล้ว พอเราได้ ทำแบบเดียวกันนี้ ได้ มี1ไซส์ มีไซส์ที่2เนาะไซส์ที่2มี2อันไซส์ที่3ก็มี2อัน นี่คือนะคะ แล้วทีนี้ เราจะทำยังไงนั้นเรามาดู ติดตามต่อไปเลย ทีนี้ ที่สำคัญเราต้องมี ไอตัวบอร์ดนี่ค่ะบอร์ดไม้ก๊อกนี่ค่ะถ้าใครไม่มีก็เอาโฟมได้นะคะ แต่ไม้ก๊อกมันจะแน่นกว่า แล้วไอ้ที่เนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือเข็ม เราจะทำยังไงมาดูเลย มา นี่ก็มานี่คือ ติด เราจะติด อย่างนี้ขั้นตอนเนาะ แล้วก็ติด เข้าไป ติด ประมาณนี้เนาะ เนี่ย แล้วก็เอาเข็ม นี่แหละ นี่มาปักลงเพื่อจะยึดให้มันแน่น ขึ้น มันจะได้ไหม หลุดไปที่อื่น เนี่ย แล้วก็ ตัวนี้ก็คือเป็นกระดาษแข็งๆธรรมดาตัดเป็นลูกกลมๆ เพื่อที่จะทำ รูปในตาของ เจ้านกฮูกตัวนี้เนาะ นี่แล้วก็เอาติดเลย ให้มันได้ประมาณนี้เนาะ ให้มันได้ประมาณนี้ มันเป็นงานอดิเรกนะคะ น้องๆเพื่อนๆหรือว่า ใครที่ว่างานสนใจที่จะ ทำไม่มีอะไรจะทำก็ทำ แก้เหงาแก้เซ็ง เอาไปขายได้นะคะ ขายหรือเป็นของฝากให้เพื่อนๆนี่ได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ นกฮูก ก็มีผมเนาะทีนี้เรามาติดผมของลุงนกฮูกกัน นี่ก็คือนก ผมของนกฮูก นี่ แล้วก็ติดลงไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่แล้วเราก็เอา เข็มเนี่ย มายึดไว้อีกทีนึง ถ้าเราไม่ยึดไว้มันก็จะไม่แน่น จะได้ไม่ได้ตามรูปแบบ ก็คือ เราก็เอาเข็มเนี่ยแหละมายึดให้มันได้ตามรูปแบบที่เราต้องการ เนาะ ทีนี้ก็ เราจะทำยังไงนั้นมาดูกันว่า ผมของลุงนกฮูกเนี่ยทำไง มาดูเลย มันก็เอานี่มาติด เนี่ย ติดกันเนาะเพราะว่า มันสั้น ถ้าเราอยากได้สั้นก็เอาเส้นเดียว นี่ก็ทำลักษณะเหมือนกัน เหมือนเดิมนั่นแหละ ครับ ไม่ได้ยากเลยนะคะ นี่เราก็หมุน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  หมุนหมุนปึ๊บ แล้วเราก็เอามา ใส่แต่ใส่ตัวนี้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆน้องๆจะทำไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบเนาะ นี่ ใส่นี้ พอนั้นก็ มันจะยากนิดนึงเรามันจะหยิบยากนิดนึงเนาะแล้วก็ เอา กาวทาเลยกาวทาแล้วก็ติด แล้วก็ นี่ เห็นเนาะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอานี้มาไว้ตรงกลาง แล้วก็บีบ บีบบีบให้มันแน่น บีบให้มันแน่นแล้วเราก็บิด แล้วก็บิดไปด้านนี้ บิดไป แล้วแต่เราจะจัดทรงผมให้นกฮูกไปทางไหนเนาะ แล้วแต่เราตามใจชอบ เราก็ เอามาติดเหมือนเดิม นี่ ก็เอามาติด กระทากาว ใครสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร สามารถ สอบถามมาได้ใต้คลิปนะคะ นี่ก็คือผมของลุงนกฮูกเหมือนกัน แต่เรา ทำสั้น ตัวนี้เนาะ ก็เอา ลักษณะวิธีทำก็คล้ายๆกัน แต่ว่าให้มันแค่ให้มันสั้นลงแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ใส่ ปึ๊บ จากกระดาษ ที่ หลายๆคนคิดว่าไม่มีค่า เรามาแปลเป็นเงินได้ นะคะ เป็นพวงกุญแจก็ได้ทำอะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบที่เราอยากจะทำเนาะ ทีนี้ ลุงนกฮูกก็ต้องมีปีก มีปีกเนาะ นกฮูก ก็เอานี้แหละ มาทา ก็เอา นี่ เหมือนกัน เลย แล้วก็ดัดปีกให้ลุงนกฮูกแกขึ้นมาแบบนี้นิดนึงจะได้เหมือนเป็นนก ทีนี้เรามาดูว่า เราจะทำยังไง ปีกของนกฮูกแล้วก็เอา เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม มาต่อกัน นะคะให้มันได้สองเส้นเนาะเพราะว่า เราก็กะเอาว่าถ้าเราทำไซส์ใหญ่ หรือไซส์เล็กถ้าทำไซส์เล็กก็ ไม่ต้องให้ยาวถ้าทำไซส์ใหญ่ ไซส์ไหนก็เอา ประมาณนั้นแหละค่ะตอนนี้ทำไซส์นี้ก็สองเส้น ก็เอาไปลองทำกันนะคะ ทำ หัดไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆพอฝีมือเราดีแล้ว ทำขายได้ทำติดตู้เย็นเองที่บ้านก็ได้ อันนี้ มันเป็นฝีมือเราเราภูมิใจนะคะ แถมยังขายได้ด้วย สร้าง เงินให้เราได้ด้วย แป๊บหนึ่ง มันติดเมื่อกี้นะ ตัด ก็คือตัดกระดาษยังไงก็ คือเราไปซื้อแผ่นรองตัดมาไม่กี่ตังค์หรอก เราก็ไปซื้อไอ้คัตเตอร์มาแล้วก็กระดาษไอ้ไม้บรรทัดแล้ววัดแล้วก็ตัดแค่นั้นแหละค่ะ ทีนี้ก็ มัดเหมือนเดิม ทีนี้ก็ ทากาว สำหรับคนที่ว่างงานหรืออยาก หรือคนที่มีงานก็ทำได้ค่ะเป็นของขวัญให้เพื่อน แล้วแต่ตามใจชอบเนาะแล้วก็มาดัดเหมือนเดิมละค่ะ ก็เอาตรงเนี่ยตรง ให้มันเข้ามา ก็ดัด พอได้ไซส์ที่เราแบบ เราต้องการแล้วเนาะดัดให้มันได้ต้องการแล้ว แล้วก็ออก กาวทาเหมือนเดิมก็ลักษณะ เดิมเนาะ นี่แล้วก็เอาเข้า ติด นี่ ได้แล้ว แล้วเรามา นี่ เจอแล้วก็บิด เหมือนกันข้างเนาะ ทีนี้เรามาทำเท้าของ ลุงนกฮูกกัน จะ ก็ติด ลุงนกฮูก นะ แบบอันนี้ เนี่ย เรามาดูว่าเท้าของลุงนกฮูกจะทำยังไงมาดูกัน คล้ายๆกัน ทุกอย่างแต่อยู่ที่การบิดตัวของ กระดาษเท่านั้นนะคะ แล้วก็ หมุนเหมือนเดิม แล้วก็มาใส่ เนี่ย แล้วแต่ชอบนะคะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไซส์ไหนก็ดูจะได้ คือตามใจชอบ คือเราต้องวัดเพราะว่าเราจะได้รู้มันถ้าเราไม่วัดมันจะไม่เท่ากันนะคะเราต้องวัด พอได้แล้ว พอทำได้แล้ว แล้วก็วิธีการบิดก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ บิดประมาณนี้ บิดเข้าไป แบบนี้ ก็ได้แล้ว ทีนี้ก็เอามาติด เอามาติดเลย เจาะ นี่ ก็ได้เป็นลุงนกฮูกแล้ว ทีนี้เรามาทำตาของลุงนกฮูกเนาะ ทีนี้เราก็เอามาเลย ทำตาลุงนกฮูกกัน แต่ขั้นแรก เราต้องเอาจมูกลุงนกฮูกก่อน เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าเราจะติดลูกตาของ ลุงนกฮูกได้ยังไง เพราะว่าถ้าเราติดลูกตาก่อนเราจะกะไม่ถูกว่า เราจะกะมันไม่ถูกเนาะ ว่ามันจะอยู่ยังไง เราก็ทำเหมือนเดิม ก็คล้ายๆกันในเทคนิคในการทำ ก็ตรงนี้ แล้วแต่นะคะ จะเอากระดาษ สูงกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่คนชอบเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ บิดประมาณนี้ เห็นไหมคะ เนาะ ทีนี้เราก็ เอามาติดแบบนี้ เสียงแห้ง จะเป็นหวัดอากาศเปลี่ยน ไป แล้วก็นี่เลย ก็เป็นจมูกของลุงนกฮูกไปแล้ว นะคะ ได้ไปแล้ว ดูดีๆ ระวังอย่าให้จมูกเบี้ยวนะคะ อันนี้ก็ นี่มาติดตาของลุงนกฮูกเลย นี่เลยค่ะ ติดเข้ามา ได้ไปแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลุงแล้ว ใกล้จะได้ที่ติดตู้เย็นแล้ว น่ารัก น่ารัก เป็นของฝากหรือ ขายก็ได้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว สุดท้ายเรามาทำแววตาของลุงนกฮูกกัน ลุงนกฮูกก็จะต้องมีแววตาเนาะ แล้วก็ตัดทับ ตัด ครับ เล็กๆนะคะอย่าเอาเยอะอย่าเอาใหญ่ วันนี้ลุงนกฮูกจะมองตรงไหนนะจะมองไปทางไหนนะ ลุงนกฮูก ก็จะมอง สบตา นี่เลย แบบนี้เลย นี่ ก็คือแววตาของลุงนกฮูกสดเสร็จแล้ว ต่อมาเราก็ อยากจะให้ลุงนกฮูกเนี่ยเขาแน่นขึ้นเนาะ ทำยังไงเนาะแล้วก็เอา เดี๋ยวนะ ก็เอานี้ออกก่อน จะได้ทาง่ายๆลุงนกฮูก แล้วก็เอากาวเรานี่แหละ ถ้ากาวเราเหนียวไป ผสมน้ำนิดนึงเนาะ ถ้าเรากาว มันจะได้ทาง่ายอันนี้ ทา ลุงนกฮูกเลย ลุงนกฮูกจะได้ตัวแข็ง ขึ้น นี่ ใจเย็นทำแบบใจเย็นๆนะคะอย่ารีบร้อนฝึกไปเรื่อยๆ พอทำสวยก็พัฒนาฝีมือไปขายตามตลาดได้ตลาดน้องตลาดนัด เราจะขายตัว35หรือตัว40แล้วแต่เราเนาะแต่ พี่ขาย ตัวละ80 บาทถึง100 บาทให้ชาวต่างชาติ เพราะว่าชาวต่างชาติจะชอบแฮนด์เมด นะคะ นี่คือ ส่วนคลิปหน้านั้นจะทำอะไร ค่อยติดตามเนาะจะอัปเดตให้ ดูกันเรื่อยๆเราจะได้ อยู่ว่างๆจะได้มีอะไรทำพัฒนาฝีมือเป็นอาชีพได้นะคะ นี่คือ ก็คือถ้ารอเราทาเสร็จแล้วเนาะรอให้มันแห้ง พอรอมันแห้งแล้วเราก็ถอดเข็มออกกลับด้านแล้วก็ทาอีกด้านหนึ่ง ลุงนกฮูกเราจะได้ตัวแข็งๆเนาะจะได้ไม่อ่อนปวกเปียก ถ้าเราไม่ทากาวทับเข้าไปมันก็จะอ่อนแล้วก็มันจะไม่ ดูไม่ดีมันจะ อย่างนั้นเนาะก็มันก็จะเหมือนกระดาษทั่วไป แต่มันจะมีอีกตัว พอมันแห้งเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะบอกวิธีอีกทีนึง เนี่ย นี่เรามันแห้งเนาะ นี่ ทีนี้ สมมุติเนาะ สมมุติพอมันแห้งแล้วเนาะจะพี่จะเอา ไอ้ตัวเนี้ย ที่มันแห้งแล้วเนี่ย ตัวที่มันแห้งแล้วที่พี่เตรียมไว้เนี่ย มา เคลือบให้ดู คือมีตัวนี้ก็คือมันมีหลายยี่ห้อเราซื้อตามร้านขายหนังสือทั่วไปเนาะ มันจะมีขาย ยี่ห้อถูกกว่านี้ก็มีหรือว่า ก็ไปถามว่า เป็น สาร เป็นน้ำยาเคลือบ งานอะไรเงี้ยก็คุยกับเขาเขาก็จะแนะนำเรา ก็แต่ว่าพี่ยังไม่เคยเอา ตัวของที่เคลือบดิน งานปั้นมา พี่ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแต่ตัวพี่ลองตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้จะทำให้ กลิ่นฉุนนิดนึงเนาะ ทำให้งานของเราเนี่ย เงาขึ้นเนี่ย มันแห้งแล้วเนาะตัวนี้สมมติแห้งแล้ว เงาขึ้น เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะ โดนน้ำได้แบบ ผิวเผินนะคะไม่ใช่แบบเอาไปแช่ในน้ำเนี่ย นี่ค่ะมันก็จะแข็ง เนี่ยพอเราทาแล้วมันก็จะเงา แข็ง ขึ้น มันก็ ดูดีขึ้น งานเราก็จะดูดีแล้วก็ดูมีราคาขึ้น ใช่ไหมคะ เนี่ย แล้วก็รอมันแห้งเนาะ อันนี้ก็คือรอมันแห้ง พอ รอให้มันแห้งแล้ว แล้วก็เอาปืนกาวเนี่ย แม่เหล็ก จะเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่เราชอบเนาะ แม่เหล็กมา ติด ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถาม ก็ ถาม เขียนคอมเมนต์มา ถามมาใต้คลิปเนาะ พี่จะได้บอก ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ